ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ส่งมาจากคุณเอิร์ธครับ ก่อนจะไปรับฟังเรื่องนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้เล่าเรื่องหลอนๆให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกนะครับ คุณเอิร์ธเล่าว่า ครั้งหนึ่งผมเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีนักเกี่ยวกับการเข้าใช้บริการห้องซาวน่าในโรงแรมระดับ 3-4 ดาว ซึ่งในตอนนั้นผมมีความเชื่อ ว่าโรงแรมที่เรียกได้ว่าเป็นโรงแรมหรูจะช่วยลดความเสี่ยงในการเจอผี และแน่นอนว่าผมคิดผิด โดยปกติแล้วเวลาที่ผมกับแม่ไปบ้านยายที่ต่างจังหวัด เรามักจะอยู่ที่นั่นกันนานเป็นสัปดาห์ และทุกครั้งที่ไปบ้านยายผมจะไปใช้บริการห้องซาวน่าของโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านยายนัก ตอนนั้นผมไปอยู่ที่บ้านยายได้ประมาณ 2-3 วันแล้ว ผมจึงออกไปใช้บริการห้องซาวน่าที่โรงแรมเหมือนเคย แต่น่าแปลกที่วันนั้นไม่ค่อยมีแขกเข้ามาใช้บริการมากนัก และทุกคนก็กลับกันเร็วมาก ทำให้ผมกลายเป็นลูกค้าเพียงคนเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ด้วยความคุ้นเคยกับสถานที่และไม่ได้นึกถึงเรื่องราวของความน่ากลัวใดๆเลยผมจึงออกจากห้องซาวน่าแล้วมานั่งแช่อ่างจากุชชี่ต่อ ต้องบอกว่าบรรยากาศรอบข้างตัวผมในตอนนั้นเงียบสงัดและหวังเวง จากที่ผมไม่ได้คิดอะไร ในใจผมก็เริ่มหวั่นๆขึ้นมาบ้าง เพราะบรรยากาศมันชวนให้คิด แต่ก็ด้วยความงกเสียดายค่าบริการ รู้สึกว่าตัวเองยังใช้บริการได้ไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป จึงต้องพยายามข่มความกลัวเอาไว้ ในระหว่างที่ผมกำลังแช่น้ำอยู่ในอ่างจากุชชี่พร้อมกับคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้น สายตาของผมก็เหลือบไปเห็นขาของคนเดินผ่านเข้าไปในห้องซาวน่ามันจึงทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้าง สักพักหนึ่งผมก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังถูกจ้องมองอยู่ ผมจึงมองไปทางที่ผมรู้สึกว่ากำลังมีคนจ้องมองผม แล้วผมก็เห็นผู้หญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งซึ่งอยู่ในสภาพนุ่งผ้าเช็ดตัวสีขาวผืนเดียวในลักษณะกระโจมอกนั่งอยู่ในห้องซาวน่า ที่ผมแปลกใจมากก็คือ ทำไมหญิงสาวคนนั้นถึงไม่ปิดประตูห้องซาวน่า แต่ถ้าคิดในอีกแง่มุมหนึ่งคือเธออาจจะเปิดเพื่อระบายความร้อนก่อนก็ได้ แล้วจู่ๆผมก็รู้สึกขนหัวลุกขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เมื่อผมสังเกตเห็นว่าหญิงสาวคนนั้นที่นั่งอยู่ในห้องซาวน่า ซึ่งอยู่ตรงหน้าของผมในตอนนี้ เธอไม่มีขา ผมจ้องมองไปที่เธอด้วยความตกใจ และไม่แน่ใจในสิ่งที่เห็นอยู่ต่อหน้า ผมจ้องมองอยู่นานพอสมควรจนแน่ใจแล้วว่าเธอไม่ใช่คนแน่ๆและก็ดูเหมือนว่าหญิงสาวคนนั้นจะรู้ตัวว่าผมเห็นสิ่งผิดปกติในร่างกายของเธอ เธอแสยะยิ้มให้กับผม แล้วร่างของเธอก็หายไป ซึ่งหายไปต่อหน้าต่อตาของผมด้วย ตามมาด้วยเสียงร้องไห้ปริศนาที่ดังก้องอยู่ภายในห้อง ผมรีบขึ้นจากอ่างวิ่งหน้าตาตื่นออกไปที่เคาน์เตอร์เพื่อไปหาพนักงาน พนักงานประจำเคาน์เตอร์เห็นผมวิ่งหน้าตาตื่นมาก็ตกใจ แต่คำถามแรกที่พนักงานคนนั้นถามผม พี่เห็นอะไรหรอครับ ผมจึงไม่ได้ตอบอะไร แต่ให้พนักงานพาไปเอาของในตู้ล็อกเกอร์ ในตอนแรกพนักงานปฏิเสธที่จะไปกับผมโดยอ้างว่าไม่มีใครเฝ้าเคาน์เตอร์ แต่ผมคะยั้นคะยอจนพนักงานนั้นยอมไปด้วย ผมรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วรีบออกมาจากสถานที่แห่งนั้นให้โดยเร็ว ที่น่าแปลกอีกอย่างคือพนักงานที่ประจำอยู่เคาน์เตอร์คนนั้นตามผมลงมาด้วย ผมจึงแอบแซวไปว่า อ้าวไม่ต้องอยู่เฝ้าเคาน์เตอร์แล้วหรอ พนักงานคนนั้นได้แต่ยิ้มเจือนๆให้กับผม พอกลับมาถึงบ้านผมก็เล่าเรื่องที่ผมไปเจอมาที่โรงแรมให้แม่กับยายฟัง ผมจึงได้รับรู้ถึงประวัติความเป็นมาที่อาจจะเกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณของหญิงสาวที่ผมได้พบเห็น ก่อนอื่นผมขอย้ำก่อนว่า เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าที่ผมได้รับฟังมาจากยายของผมเท่านั้น ซึ่งไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงเท็จประการใด ยายผมเล่าให้ฟังว่า ในสมัยก่อนโรงแรมแห่งนี้เคยเป็นโรงแรมหรูระดับ5ดาว เรียกได้ว่าเป็นโรงแรมประจำจังหวัด จึงถูกใช้เป็นสถานที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองคนใหญ่คนโตที่มาจังหวัดแห่งนี้ก็มักจะมาพักที่โรงแรมแห่งนี้ทั้งสิ้น บริเวณชั้นที่เป็นห้องซาวน่าในปัจจุบันที่ผมไปใช้บริการมานั้น เคยถูกใช้เป็นชั้น VIP จัดห้องรับรองสำหรับแขกผู้ใหญ่ระดับคนใหญ่คนโตของบ้านเมืองเท่านั้น ชั้นนั้นไม่ได้เปิดให้บริการแก่คนทั่วไป ว่ากันว่าสมัยก่อนจะมีการจัดหาเด็กสาวมาคอยให้บริการแขก VIP ด้วย ซึ่งแน่นอนว่ามีทั้งเด็กสาวที่สมัครใจและก็ไม่สมัครใจ เคยมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่ามีเด็กสาวบางคนที่มาเป็นหญิงบริการเสียชีวิตณสถานที่แห่งนั้นด้วย แต่ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แน่ชัดของการเสียชีวิต ผมจึงคาดเดาเอาเองจากเรื่องที่ยายเล่าให้ฟังว่า วิญญาณของหญิงสาวที่ผมเห็น อาจจะเป็นหญิงสาวที่เคยเสียชีวิตณที่แห่งนั้นก็ได้ เช้าวันต่อมาผมจึงตักบาตรทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณของหญิงสาวที่ผมได้พบเจอ นั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่ผมได้เจอผีแบบเป็นตัวเป็นตน แน่นอนว่าผมไม่เข้าไปใช้บริการที่โรงแรมแห่งนั้นอีกเลย และหลังจากนั้นผมก็กลายเป็นคนกลัวห้องซาวน่า จากประสบการณ์การเจอผีในครั้งนั้นทำให้เวลาที่ผมต้องเดินทางไปต่างจังหวัดและต้องไปพักตามโรงแรมต่างๆผมจะหลีกเลี่ยงการไปใช้บริการพื้นที่ส่วนกลางเพียงคนเดียว แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความกลัวจากประสบการณ์ในครั้งนั้นก็เริ่มเลือนราง ผมเริ่มกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ เริ่มกล้าที่จะอยู่ลำพังตัวคนเดียวในสถานที่ที่ไม่คุ้นชิน กระทั่งช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของปีหนึ่ง ผมกับเพื่อนๆนัดกันไปเขาดาวที่เกาะแห่งหนึ่ง เราเลือกพักในรีสอร์ทที่อยู่ไม่ไกลจากหาดมากนัก บรรยากาศของสถานที่พักสวยงามและน่าอยู่จนไม่มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องน่ากลัวเลย ผมกับเพื่อนๆพักอยู่ที่รีสอร์ทแห่งนั้นเป็นเวลา4 วัน 3 คืน คืนที่1และคืนที่2เหตุการณ์ปกติดีทุกอย่าง ผมและเพื่อนๆปาร์ตี้สังสรรค์กันอย่างสนุกตามประสาพวกเรา จนกระทั่งถึงคืนที่3เป็นคืนแห่งการพักผ่อนก่อนเดินทางกลับจึงไม่มีการดื่มเหมือนช่วง2คืนที่ผ่านมา พวกเรานั่งกินข้าวเย็นคุยเล่นกันถึงเวลาประมาณ3 ทุ่มก็แยกย้ายกันเข้านอน ผมได้นอนกับเพื่อนที่ชื่อหนุ่มเพราะหนุ่มกับผมเป็นชายโสดเพียง2คนในทริปนี้ คืนนั้นผมนอนหลับไปอย่างรวดเร็ว พูดได้ว่าพอหัวถึงหมอนก็หลับไปเลย คืนนั้นผมฝันว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งรูปร่างผอมบางสวมเสื้อผ้าสีดำเป็นเสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นมานั่งอยู่บนเตียงนอนของผม ในความฝันผมเองก็นั่งคุยกับหญิงสาวคนนั้น แต่ผมจำไม่ได้ว่าคุยกันเรื่องอะไร แล้วสักพักผู้หญิงคนนั้นก็ลุกเดินออกไปจากห้องผม ผมเดินตามผู้หญิงคนนั้นออกไป จนถึงหน้าประตูห้อง แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ชี้ไปทางขวาแล้วบอกกับผมว่าหนูอยู่ห้อง A22 นะ สักพักผมก็สะดุ้งตื่นเพราะหนุ่มมันมาปลุกผม หนุ่มถามผมว่าผมเป็นอะไรหรือเปล่า มันเห็นผมนอนละเมอเสียงอืออแต่เป็นลักษณะกระอึกกระอักเหมือนคนหายใจไม่สะดวก หนุ่มนอนมองผมอยู่สักพักพอเห็นท่าไม่ดีจึงตัดสินใจลุกขึ้นมาปลุกผม ผมก็บอกกับหนุ่มไปว่าผมฝันแต่ยังไม่ได้เล่าความฝันนั้นให้หนุ่มฟัง แล้วกว่าจะหลับทีนี้ก็นานพอสมควร เพราะพอหลับตาลงทีไรก็จะนึกถึงแต่หน้าน้องหญิงสาวคนนั้น ตอนที่ผมหลับไปรอบที่สองผมก็ยังคงฝันเห็นหญิงสาวคนเดิม ครั้งนี้เธอมายืนที่หน้าห้องของผมด้วยหน้าตายิ้มแย้ม เธอพูดกับผมว่า อย่าลืมไปรับหนูที่ห้องนะ ในฝันผมพยักหน้าเป็นการตอบรับ เช้าวันต่อมาก่อนที่จะเดินไปกินข้าวเช้าที่ห้องอาหาร ผมลองเดินไปทางห้องที่อยู่ด้านขวามือตามที่หญิงสาวในฝันบอกกับผม ปรากฏว่าเห็นห้องพักหมายเลข A22 อย่างที่ผู้หญิงคนนั้นบอกผมจริงๆ ทั้งๆที่ผมไม่เคยเดินไปทางนั้นเลย และไม่มีป้ายบอกทางหมายเลขห้องด้วย ผมไปหยุดยืนอยู่หน้าห้อง A22 อยู่ครู่หนึ่ง จนหนุ่มต้องเดินมาถามผมว่าผมทำอะไร ในระหว่างเดินไปที่ห้องอาหารผมจึงเล่าความฝันให้หนุ่มฟัง และเรื่องราวแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น หลังจากที่ผมกลับไปเที่ยวเขาดาว ช่วงนั้นผมอยู่ที่คอนโดเพียงคนเดียว แม่กลับไปฉลองปีใหม่กับญาติพี่น้องที่บ้านยาย พอกลับมาถึงที่คอนโด ผมก็วิดีโอคอลคุยกับแม่เพื่อเป็นการรายงานตัวว่าผมกลับมาถึงที่บ้านอย่างปลอดภัยแล้ว แม่จะได้ไม่เป็นห่วง ระหว่างที่คุยกันไปคุยกันมาแม่ก็ถามผมว่าผมอยู่กับใคร ผมก็ตอบแม่ไปว่าผมอยู่คนเดียว แต่แม่กลับบอกว่าทำไมแม่เห็นเหมือนมีคนเดินผ่านไปด้านหลังของผม ซึ่งผมคิดว่าแม่พูดอำผมเล่น แต่ด้วยความที่แม่พยายามคะยั้นคะยอเอาคำตอบว่าผมอยู่กับใคร นั่นจึงทำให้ผมรู้สึกได้ว่าแม่ไม่ได้พูดเล่น ผมก็ยืนยันคำตอบเดิมว่าผมอยู่คนเดียวจริงๆ ผมถามลักษณะของคนที่แม่เห็น ซึ่งลักษณะที่แม่บอกทำให้ผมนึกถึงหญิงสาวที่ผมฝันถึงตอนอยู่ที่เกาะ ผมเริ่มรู้สึกกลัวไม่กล้าที่จะอยู่คนเดียว ผมจึงโทรหาหนุ่มเพื่อขอให้หนุ่มมาอยู่เป็นเพื่อน หนุ่มก็มาอยู่เป็นเพื่อนผม คืนนั้นต้องเปิดโคมไฟที่หัวเตียงนอนทำให้ผมนอนไม่ค่อยหลับ อีกทั้งในใจก็รู้สึกเป็นกังวลแปลกๆในขณะที่ผมกำลังจะพลิกตัว ในมือของผมก็ไปสัมผัสเข้ากับบางสิ่งบางอย่าง ลักษณะเหมือนใบหน้าของคน และผมก็ลองจับแบบลูบคลำดูเพื่อความแน่ใจ ปรากฏว่าก็มีตา มีรูจมูก มีปาก เป็นลักษณะรูปร่างใบหน้าของคนจริงๆ ผมคิดว่าเป็นใบหน้าของหนุ่ม ผมจึงหันไปมองว่าหนุ่มมานอนอะไรตรงนี้ พอลืมตาขึ้น ผมก็เห็นหนุ่มนอนหลับอยู่ตรงหน้าของผม ตอนนั้นใจของผมหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะผมยังรู้สึกได้ว่ามีคนนอนอยู่ข้างหลัง คำถามเกิดขึ้นในหัวผมทันที ใครนอนอยู่ข้างหลังผม ในเมื่อในห้องนี้มีผมอยู่กับหนุ่มแค่2คน และหนุ่มก็นอนอยู่ตรงหน้าของผม ในใจของผมตอนนั้นต้องบอกว่า กลัวก็กลัว อยากรู้ก็อยากรู้ ผมจึงตัดสินใจหันไปดูว่าใครอยู่ข้างหลัง และก็เป็นอย่างที่ผมคิด หญิงสาวคนที่ผมเจอในฝัน เธอนอนอยู่ข้างๆผม พอเธอเห็นว่าผมมองเธอเห็นแล้ว เธอก็ลุกขึ้นนั่งข้างๆเตียง แล้วก็หันมายิ้มให้ผม ผมรีบเอาผ้าห่มคลุมโปง แล้วก็สวดมนต์อยู่ใต้ผ้าห่ม แล้วก็มีเสียงของหญิงสาวคนนั้นสวดมนต์ตามผม จากนั้นผมก็หลับไป ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าหลับไปตอนไหน รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีก็เช้าแล้ว แต่ตอนที่ผมตื่นขึ้นมานั้น หนุ่มเพื่อนผมก็กลับไปแล้ว ผมรีบโทรไปโวยวายเพื่อนว่ามันหนีกลับก่อนไม่ยอมบอก แล้วคำตอบที่ผมได้รับก็คือ จะไม่ให้มันหนีกลับได้ยังไง ก็มันโดนผีหลอก ผีผู้หญิงชุดดำมานั่งจ้องมันอยู่ที่ปลายเตียง จนมันนอนไม่หลับ สักพัก ผู้หญิงคนนั้นก็เดินมานั่งข้างเตียง แล้วก้มหน้าลงมาจ้องมัน แล้วก็เดินกลับไปนั่งที่ปลายเตียง ทำแบบนี้อยู่ซ้ำๆ จนมันทนไม่ไหว ต้องหนีกลับบ้านกลางดึก วันนั้นผมยังรีบเดินทางไปหาแม่ที่บ้านของยาย พอไปถึงผมก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แม่ผมและยายฟัง ยายจัดแต่งจานดอกไม้ธูปเทียน แล้วไปไหว้ที่ศาลพระภูมิของบ้าน ยายบอกกับผมว่าเป็นการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางว่าไม่ให้ดวงวิญญาณที่ติดตามผมมาเข้ามาในบริเวณบ้านของเราได้ แล้วพรุ่งนี้ยายจะพาผมไปอาบน้ำมนต์ที่วัด คืนนั้นผมนอนกับแม่และยายที่ห้องนอนของยาย ตกดึกมาผมก็ได้ยินเสียงหมาหอนกันเกลียว เหมือนกับว่ามันตั้งใจวิ่งมาหอนอยู่บริเวณหน้าบ้าน ผมแอบไปส่องดูบริเวณหน้าบ้านก็เห็นเป็นเงาดำๆเดินไปเดินมาอยู่ เช้าวันต่อมายายผมก็พาไปอาบน้ำมนต์ที่วัด ก่อนอาบน้ำมนต์หลวงพ่อที่วัดท่านก็ทักมาว่า ผมมีดวงวิญญาณของหญิงสาวติดตามอยู่ และดวงวิญญาณของหญิงสาวคนนั้นรู้สึกถูกชะตาอยากอยู่กับผมจึงติดตามผมมาด้วย หลวงพ่อท่านจึงให้ผมอาบน้ำมนต์และทำพิธีกรรมบางอย่างเพื่อขับไล่ดวงวิญญาณของหญิงสาวคนนั้นให้เลิกติดตามผม และถึงแม้ว่าจะไล่ดวงวิญญาณของหญิงสาวคนนั้นไป แต่ผมก็ไม่ลืมที่จะทำบุญและสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณของหญิงสาวชุดดำที่ผมเจอ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ